นี่มะนาว ฉันขอบอกเลยนะ ว่าผู้ชายคนที่ฉันนัดให้มาเดทกับแกในวันนี้ ไม่ได้มีดีแค่หน้าตาอย่างเดียวนะจ๊ะ ที่สำคัญฐานะทางบ้านของเขาก็ยังรวยมากอีกด้วย ถ้าเทียบกับแฟนจนๆคนนั้นของแกแล้วแล้วก็คนนี้ดีกว่า1,000,000%แน่นอนเลยจ้ะ ฉันแนะนำเลยนะว่าให้แกรีบเปลี่ยนแฟนใหม่ดีกว่า
นั่น แกสบายใจได้เลยนะ คนซื่อบื้ออย่างฟีฟ่าเขาเนี่ย ฉันจะไปแต่งงานกับผู้ชายอย่างเขาได้ไงล่ะ <laughs>
ที่แท้เรื่องที่เขาบอกว่าไม่สนใจจริงๆแล้วเขาไม่เคยคิดที่จะแต่งงานกับผมเลยสินะ มะนาวครับ ฐานะที่บ้านของผมเป็นยังไงเรื่องนี้คุณก็น่าจะรู้ดี ผมเป็นคนบ้านนอกมาตั้งแต่เกิด ถ้าเกิดว่าอนาคตเนี่ยเราสองคนมีลูก ลูกของเราคงต้องกลับบ้านไปอยู่กับย่าที่บ้านนอก ถ้าเกิดว่าคุณรับเรื่องนี้ไม่ได้เนี่ยผมก็
ฟีฟ่า ฉันไม่สนใจเรื่องพวกนี้หรอก ฉันคบกับคุณไม่ได้ขึ้นอยู่กับครอบครัวของคุณสักหน่อย ไม่ว่าจะเป็นคนบ้านนอก หรือว่าคนในเมือง มันก็ไม่ต่างกันหรอก คุณว่าไหม
แกพูดแบบเนี้ยฉันก็สบายใจหน่อย ฉันกลัวว่าแกจะหลงรักเขาจนหัวปักหัวปั๊มพอถึงตอนนั้น ฉันกลัวว่าแกจะถอนตัวออกมาไม่ได้ตั้งหากล่ะ
เป็นไปไม่ได้หรอกจ้ะนัน ที่ฉันยอมทนคบกับเขามาจนถึงทุกวันนี้ ก็เพราะว่าเขายอมจ่ายให้กับฉันทุกอย่างต่างหากล่ะ ถ้าไม่ใช่อย่างนั้น ฉันจะทนคบกับผู้ชายอย่างเขาไปทำไม
ผมคิดไม่ถึงเลยว่าเขาจะคิดแบบนี้กับผม ทั้งที่ผมยอมทุ่มเททุกอย่างให้เขา ไม่ว่าจะเป็นความรักความใส่ใจ แต่สุดท้าย สิ่งที่ได้กลับมา มันเจ็บปวดขนาดนี้ มะนาวครับ สุขสันต์วันวาเลนไทน์นะครับ ผมให้คุณ
โอ้โหฟีฟ่า นี่มันกระเป๋ารุ่นใหม่ล่าสุดเลยไม่ใช่หรอ ขอบคุณมากเลยนะคะที่รัก
มะนาวครับ ตอนนี้ผมก็เพิ่งเริ่มต้นทำธุรกิจไม่ได้มีเงินทองมากมายอะไร แต่ว่าคุณวางใจเถอะนะครับ ในอนาคตถ้าผมมีเงินเนี่ยผมจะทำให้ชีวิตครอบครัวของเราสองคนมีความสุขแน่นอน
ฟีฟ่าคุณไม่จำเป็นต้องให้แรงกดดันตัวเองมากขนาดนั้นเลยนี่คะ ตอนนี้เราสองคนก็อายุยังน้อย แค่ต้องใช้ชีวิตวัยรุ่นให้มีความสุข แค่นั้นก็พอแล้วค่ะ แต่จะว่าไป ฉันก็ไม่ได้ยึดติดกับสิ่งของพวกนี้สักหน่อย ขอแค่มีคุณอยู่ข้างๆฉันแบบนี้ แค่นี้ฉันก็พอใจแล้วค่ะ
ครับไปงั้นเรากลับบ้านกันเถอะ
ค่ะ
มะนาว ในเมื่อแกคิดแบบนี้ แล้วผู้ชายคนก่อนๆที่ฉันแนะนำให้แกไป โปรไฟล์พวกเขาก็ใช้ได้เลยนี่ ทำไมแกถึงปฏิเสธพวกเขาล่ะ
นั่น แกนี่ช่างไม่รู้อะไรจริงๆเลย ตอนนี้งานของฟีฟ่าเขากำลังไปได้ดี นอกจากเขาจะให้เงินค่าใช้จ่ายกับฉันทุกเดือนแล้วเนี่ย เขายังสามารถช่วยฉันทำงานยากๆของบริษัทฉันได้ด้วยนะ รอให้การงานของฉันมั่นคง รอให้ฉันก้าวขึ้นไปถึงตำแหน่งที่สูงกว่านี้ ถ้าถึงวันนั้นแล้วเนี่ย ฉันก็สามารถเลือกผู้ชายแบบไหนก็ได้
โอ้โห มะนาว แกเนี่ยฉลาดจริงๆเลยนะ คิดได้รอบคอบจริงๆเลย
ที่แท้ ตลอดระยะเวลาที่เขาทำดีกับผม ก็เพราะว่าเขาหวังผลประโยชน์จากตัวผมนี่เอง
อ้าวฟีฟ่าคุณกลับมาแล้วเหรอคะ ไปค่ะ คุณรีบไปล้างมือก่อนแล้วค่อยมานั่งทานข้าวนะ
โห หอมจังเลยนะครับเนี่ยแล้วทำไมวันนี้ถึงทำกับข้าวเยอะขนาดนี้ล่ะครับ
ก็ฉันรู้ว่าคุณทำงานกลับมาเหนื่อยๆฉันก็ไม่สามารถช่วยอะไรคุณได้เลย นอกจากทำกับข้าวอร่อยๆให้คุณได้ทาน ถ้าคุณทานข้าวอิ่มแล้วเนี่ย คุณก็จะได้มีแรงทำงานในวันต่อไปไงคะ
ถ้าอย่างนั้นวันนี้ผมคงต้องทานข้าวหลายถ้วยแล้วมั้งครับ
คุณรีบมานั่งทานข้าวเถอะค่ะ ยังมีกับข้าวอีก2อย่าง เดี๋ยวฉันไปเอามาให้นะคะ
ครับ
มะนาว นั่นไงเขามาแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับพอดีรถติดนะครับรอนานกันหรือยังครับ
ไม่นานเลยค่ะ ฟีฟ่าคุณกลับมาแล้วเหรอคะ ฟีฟ่านี่คุณดื่มมาเยอะขนาดไหนเนี่ยทำไมกินเหล้ามาถึงหึงขนาดนี้
มะนาว เราเลิกกันเถอะ
ไม่นะฟีฟ่า ฉันว่าคุณต้องเมาแน่ๆเลยงั้นเดี๋ยวฉันไปเทน้ำอุ่นๆมาให้คุณดื่มกันแล้วกันนะคะ
วันนี้ผู้ชายที่คุณนัดไปเดทด้วย สมหวังกันไหมล่ะ ถ้าคุณไม่รักผมเนี่ย ผมคิดว่าเราสองคนก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องอยู่ด้วยกันอีกต่อไป
ไม่ใช่แบบนั้นนะคะฟีฟ่า คุณน่าจะเข้าใจฉันผิด คุณฟังฉันอธิบายก่อนนะคะ
ตอนนี้ผมไม่อยากจะคุยอะไรกับคุณแม้แต่คำเดียว ตั้งแต่ที่ผมได้ยินคำพูดพวกนั้นที่ออกมาจากปากของคุณ ถึงแม้ว่าผมจะรักคุณมากแค่ไหน ชอบคุณมากเท่าไหร่ก็ตาม แต่ผมก็ไม่มีทางที่จะอยู่กับคุณต่อไปอีกแน่นอน เพราะคนอย่างคุณ มันไม่คู่ควรกับรักแท้ของผม และไม่คู่ควรที่จะได้รับความจริงใจจากใครเลย
ฟีฟ่า ไม่ใช่
อย่ามาแตะเนื้อต้องตัวผมนะ คุณอย่าคิดว่าผมจะใจอ่อน เพราะผู้หญิงอย่างคุณนะ มันน่าขยะแขยงที่สุด